ผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H A I นะครับก็ อันนี้ เป็นอยู่ฉางซา ซี่เซอหนานจ้านนะครับก็เป็น สถานีรถ สายใต้นะครับบขสสายใต้เมืองฉางซานะครับมณฑลหูหนาน นี้เนี่ยจะให้ดูว่า เวลาที่เมืองจีนคนเยอะๆเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าคิวกันเนี่ย คิวเขายาวแค่ไหนนะฮะ นี่ครับ หางคิวอยู่นี่นะ หางคิวอยู่นี่ครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบหกนับไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่ายาวไปนู่นนะครับ คิวยาวไปถึงนู่นนะฮะ สุดนู่นนะครับ จากนี่ไปถึงนู่นประมาณ น่าจะร้อยเมตรได้นะครับ เขาเข้าคิวไปขึ้นรถอะไรสักอย่าง นี่ครับ ยาวดีไหมครับคิว แต่ก็ยกย่องนะครับที่เขาเข้าคิวกัน อ่า เหมือนจะไปขึ้นรถนะครับเหมือนจะเข้าคิวขึ้นรถ ไปที่ไหนสักแห่ง นู่นนะครับไปสุดนู่น ยาวจริงๆ หางคิวอยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับหางคิวอยู่นู่นเลย สุดยอดครับ นั้นเนี่ยมาเมืองจีนไม่ควรเดินทางช่วง ก่อนหน้าแล้วก็หลังตรุษจีนนะครับแล้วก็ระหว่างตรุษจีนนะฮะ วันแรงงานหนึ่งพฤษภานะครับ แล้วก็ หนึ่งตุลาคมก่อนและหลังตุลาหนึ่งตุลาคมวันชาตินะครับวันชาติ นะครับก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ นี่ก็อยู่ตรงสถานีรถตรงนี้ก็ไม่ตังเหลานะครับไม่ตังเหลาเป็นชื่อภาษาจีนของ แมคโดนัลล์นะครับ อ่าไม่ตังเหลา นี่ครับ ย้อนกลับไปดูคิวกันอีกที นู่นนะครับ สุดสายตาครับ